พักก่อนทำเหมือนไม่กลัว covid ออกมาเดินชิคชิคก็คิดว่าคงไม่ติดเหรอพักก่อน
เกรซ กาญจน์เกล้าแรปเดือด พักก่อน covid สิบเก้า เนื้อหาโดนใจ ชาวเน็ตกดไลค์รัวๆ นับเป็นเพชรงามอีกหนึ่งของวงการบันเทิงไทยสำหรับสาวเกรซ กาญจน์เกล้าโดยเสียงกล้าที่เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าตัวมีความสามารถทั้งแสดงละครร้องเพลงเล่นดนตรีและการเต้น และในช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือ covid สิบเก้า ทำให้หลายๆคนมีคอนเทนต์ต่างๆกับโรคนี้รวมทั้งการนำเพลงดังอย่างพักก่อนของสาวมิลลี่มาแปลงเนื้อพูดถึง covid สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งสาวเกรซก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแต่งเนื้อเพลงใหม่เกี่ยวกับ covid สิบเก้า และปล่อยออกมาทาง YouTube Channel ของตัวเอง โดยเจ้าตัวบอกที่มาของเพลงนี้ในแคปชั่นที่ว่า แต่งเองจากสภาพจิตในปัจจุบัน แซวแต่งมาจากคอมเมนต์ต่างๆตามช่องทางข่าวสารในออนไลน์ของทุกคนที่คอมเมนต์ข่าวในช่วงนี้กันอย่างดุเดือดจ้ากรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แม่ปล่อยออกมาแค่ไม่ข้ามคืนก็มีเพื่อนๆพี่น้องนักแสดงและแฟนๆชาวโซเชียลต่างๆก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นถูกอกถูกใจถูกใจทั้งความสามารถการแต่งเนื้อเพลงการแรปรวมถึงเนื้อหาที่แสบๆคันๆไม่แพ้เวอร์ชันไหนแน่นอน